คลิปสรุปไวยากรณ์นี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในคอร์สมินนะนะ ซึ่งในคอร์สตัวเต็มเนี่ยยังมีสอนรายละเอียดอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้คำศัพท์ การเขียนคันจิ การสนทนา ในบทเรียนก็จะมีบทสนทนานะคะ และก็มีอธิบายไวยากรณ์แบบละเอียดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสรุปนะ ในคอร์สเนี่ยมีแบบละเอียดด้วยนะคะ แล้วก็มีอธิบายเฉลยแบบฝึกหัดกันทีละข้อทีละข้อนะคะ เพียงแค่น้องๆมีแบบเรียนมินนะโนนิฮงโกะเล่มนี้นะคะ ก็เรียนตามไปด้วยกันได้เหมือนเข้าไปนั่งเรียนในคาบเลยนะ ถ้าหากว่าสนใจสมัครเรียนแบบ คอร์สตัวเต็มเนี่ย ก็ทักกันมาได้ใน ไลน์ แอด ออยเซนเซนี้ได้เลยนะคะ ไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ
ให้ไดนิกะนะคะ บทที่สองเออหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เรียนเรื่องโคเรโซเรแล้วก็อาเรอืมเอ่อมันมีภาษาไทยตรงตรงตัวเลยก็คือ อันนี้อันนั้นอันโน้นอ่าและเซนเซก็แถมให้ด้วยว่าถ้าเป็นอันไหนก็อะไรลูกโดเรใช่ไหมเซนเซว่าบทบทที่สามเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีมีตารางมาเปรียบเทียบให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้จำไว้ก่อน เขียนให้มันอยู่ด้วยกันเออเวลาจำมันจะได้มาทั้งหมดนะคะโคเรโซเรอาเรแล้วก็โดเรนะคะ อันนี้อันนั้นอันโน้นแล้วก็อันไหนใช้ชี้ สิ่งของที่เราต้องการชี้ไปโดยที่ไม่ต้องพูดชื่อมันได้เลยนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้เอออะไรก็อันนี้หมดนะคะ สามารถเอาไปเป็นประธานได้นะคะโคเรวะโซเรวะอาเรวะนะคะ นี่บางข้อสองมีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เออประเด็นมันก็เน้นตรงว่าถ้าสิ่งของที่อยู่กับตัวเองอ่ะใช้โคอืม โคเรใช่ไหมถ้าสิ่งของที่อยู่กับคน ที่เราต้องการจะถามเขาต้องการจะพูดกับเขาเราก็พูดใช้คำว่าโซเรอันนั้นใช่ไหมส่วนถ้าอยู่ไกลกันทั้งคู่ก็คืออาเรอันโน้นนะคะแล้วก็โดเรอันไหนข้อสองเนี่ยน้องๆจะสับสนกับข้อหนึ่งนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนกันเลยคือมีโคมีโซมีอะเหมือนกันเห็นไหมอ่ามีโคมีโซมีอะเหมือนกันแต่มันไม่ใช่เละแล้วมันเป็นโนะ เออโนะแสดงให้เห็นว่ามันจะตามด้วยคำนามเสมอนะลูกเออ โคโนะนามโซโนะนามอาโนะนามให้หนูจำแบบนี้นะเออจะได้ไม่ลืมโคโนะนามก็หมายความว่าถ้าหนูจะใช้โคโนะหนูต้องมีคำนามมาต่อท้ายโคโนะอะไรล่ะบทที่ผ่านมาเราเรียนเอ่อคำว่าอาโนฮิโตะ อ่าจำได้ไหมอาโนคาตะ เออ อาโนฮิโตะละกันนะคะอาโนฮิโตะก็คือคนนั้นไงถ้าเราจำอันเนี้ยอาโนะแล้วก็ฮิโตะฮิโตะก็คือคำนามใช่ไหมลูกเออเพราะฉะนั้นอาโนะโซโนะโคโนะตามด้วยคำนามเสมอแล้วแล้วเราเอาจะเอาไปทำเป็นประธานเราก็ใส่วะตามท้ายนะคะเอออาโนฮิโตะวะนะคะโคโนะฮงใช่ไหมเปลี่ยนจากคำนามที่เป็นคนเนี่ยให้เป็นอย่างอย่างอื่นที่เราต้องการจะพูดถึงโคโนะฮงก็แปลว่าหนังสือนี้โคโนะ เอ่อจักจินิตยสารเล่มนี้อ่านะคะโซโนะเอ่ ประเด็นการใช้ก็คือเหมือนกัน ถ้าโคโนะก็ใช้ชี้สิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเอง โซโนะอยู่ใกล้ผู้ฟัง แล้วก็อาโนะอยู่ไกลกันทั้งคู่นะคะ และคำถามของมันก็คืออะไรคะ โดโนะ เออ สมมุติว่ามี สมมุติว่ามีหนังสือวางหลายหลายหลายเล่มเลยนะคะ เออ เซบอก โดโนะก็ต้องบวกนามด้วยนะ เออ สมมติมีหนังสือวางอยู่หลายๆเล่มเลย ก็คือเราจะบอกว่าหนังสืออันไหนอะ หนังสือเล่มไหนก็คือโดโนะฮงนึกออกไหมเออ โดโนะคาบัง กระเป๋าเรียงกันเยอะเลย ไม่รู้ว่ากระเป๋าอันไหน โดโนะคาบัง นะคะ อืม ซัมบัง ข้อสาม เอ่อ ข้อสาม เขาสอนเรื่องโซเดส เออ หนูดูที่แยกอันนี้ออกมาหน่อยนึงนะ เดส เราเรียนแล้วในบทที่หนึ่งถูกไหมลูก ส่วนอีคำว่าโซเนี่ย เอ่อ มันเป็นคำศัพท์ มันมีความหมายในตัวของมันก็คือ เช่นนั้น อย่างนั้นอ่า โซ แปลว่า เช่นนั้น อย่างนั้น เอ่อ เราอาจจะเคยได้ยินคนญี่ปุ่น โซ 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 เออ อะไรวะเซนเซ <laughs> โซ มันก็คือ เออ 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 ใช่ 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 ประมาณนั้นนะ เออ โซ ก็คืออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อืม เอ่อ ไม่มีเดสได้ไหมเซนเซ ก็สำหรับ เอ่อ การพูดในสถานการณ์ที่เป็นกันเองนะคะ ก็จะไม่มีเดสไง อ่า โซ ก็คือ เออ งั้นแหละ นะ โซเดส เออ ใช่ อย่างนั้นแหละค่ะ อ่ะ ก็จะสุภาพขึ้นนิดนึง ใช่ไหม โซเดส จริงๆมันก็ไม่น่ามาเป็นหัวข้อไวยากรณ์ได้นะ โซ ก็คือคำศัพท์ใช่ไหม เออ โซเดส เราอาจจะได้ยินบ่อย เวลา เอ่อ เวลาเราพูดคำว่าให้ แล้วก็โซเดส อย่างนี้ใช่ไหม เออ ให้โซเดส อาจจะได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อย มันอาจจะมาเป็นแพ็คคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้น โซเดส ในที่นี้ก็อาจจะใช้วางไว้หลังให้โซเดส เป็นการย้ำว่า เออ อย่างนั้นแหละ ให้นี่ก็คือใช่แล้วนะ ก็รู้เรื่องแล้ว แต่ว่าพูดให้มันแบบ มัน มันเหมือนลีลาในการพูดอะ เออ พูดให้มันเยอะๆหน่อย เขาจะได้คิดว่า เฮ้ย เราไม่อยาก เราไม่ได้ไม่อยากพูดกับเขานะ เออ โคเรวะ อานาตาโนฮงเดสกะ โคเรวะ อานาตาโนฮงเดสกะ เนี่ยหนังสือของคุณใช่ไหมคะ ให้ เออ ได้ไหม ถ้าเราจะตอบแบบนี้ได้ไหม ได้ ไม่มีผิดหรอก แต่ว่า เออ เหมือนกับแกไม่อยากคุยกับฉันใช่ไหม ให้โซเดส เออ ใช่ค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ โอเคไหม เออ เออ เซนเซ ขอถามหน่อยดิ สมมุติว่า โซเดส อีเดส เนี่ย เราเรียนไปแล้วในบทที่แล้ว ใช่ไหม มันคือการต่อท้ายคำนามเพื่อที่จะบอกว่า เอ่อ เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหม แล้วถ้าเซนเซบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ ทำยังไง เออโซจะอาริมาเซนก็ย่อมได้ใช่ไหมเออ des เนี่ยเรา des เนี่ยเราเปลี่ยน เป็นปฏิเสธก็เปลี่ยนมันเป็นじゃありませんได้เลยนะลูกโซจาริมาเซนไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเออโซจาริมาเซนหรือเอ่อสิ่งที่เขานิยมพูดกัน โซจาริมาเซนมันยาวไงเขาก็เลยใช้คำว่าอะไรลูกจิไกมัส โอเคไหมอ่าถามว่าโซจาริมาเซนถูกต้องตามไวยากรณ์ก็เอ่อเปลี่ยน des เป็นเอ่อจาริมาเซนใช่ป่ะก็แสดงปฏิเสธโซจาริมาเซน แต่ว่าเวลาเอ่อปฏิเสธเวลาต่อท้ายอีเยใช่ไหม no ก็จะคู่กับจิไกมัส เออจะได้ยินแบบนี้มากกว่าใช้ได้ทั้งสองอย่างแต่จะได้ยินแบบให้หนูจำว่าให้โซเดสแล้วก็อีเอจิไกมัสอย่างนี้ดิในบทที่หนึ่งเราเรียนเรื่องเอ่อ ประโยคใช่ไหมประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธแล้วมันก็ต้องมีประโยคคำถามนี่หนูถามอย่างนั้นเหรอได้ไหมเออโซแปลว่าอย่างนั้นเช่นนั้นใช่ไหมหนูใส่คะตรงนี้ได้ไหมเซนเซก็ย่อมได้โซอ้าวไม่ใช่สิโซเดสกาใช่ปะเออโซเดสกา อืมมันก็คือไวยากรณ์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วลูกโซเดสอย่างนั้นแหละค่ะโซจาริมาเซนไม่ใช่อย่างนั้นโซเดสกาอย่างนั้นเหรอคะ แต่ว่าในข้อแปดอ่ะ อธิบายข้อแปดไปเลยนะ ในข้อแปดเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยแกโซเดสกาเนี่ยมันแปลแปลว่าอย่างนั้นหรือคะใช่ไหมแต่บาง เอ่อไม่บางละบอกไปเลยก็ได้ถ้ากดเสียงตรงคะให้มันลงต่ำ คือไม่ได้ถามเพื่อที่จะเอาคำตอบหรอก พูดเพื่อลอยๆมาเท่านั้นเองพูดกับตัวเองแสดงว่าเออฉันได้รับรู้แล้วโซเดสกา โอเคไหมอ่าถ้าโซเดสกาแบบเนี้ยเออก็ออกแนวแบบอย่างนั้นหรือคะเออถ้าโซเดสกาก็อ๋ออ๋องั้นเองละเออเงี้ยประมาณเนี้ยโซเดสกาโอเคไหมข้อแปดเสียงมันจะตกอ่ากดเสียงลงนะคะโซเดสกาก็เออ ไม่ได้ถามอ่ะไม่ได้ถามแกแกไม่ต้องตอบฉันแค่พูดคนเดียวนะ โอเคไหมเออยองบังค่ะข้อสี่ ตึ๊กตึ๊กตัวหนอนตรงนี้บทที่แล้วมียังเอ่ย เออบทอ่ะอธิบายหน่อยละกันเอ่อเวลาหนูเจอ หนังสือหรือว่า อะไรที่มันเป็นตัวหนอนจึ้งอย่างเงี้ยแล้วก็จึ้งอย่างเงี้ยตัวหนอนเนี่ยหมายความว่า ใดๆก็แล้วแต่ประโยคใดๆก็แล้วแต่เออนะพอน้องๆบางคนงงเฮ้ยเซนเซนี่มันตัวอะไรอ่ะไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนึกว่าตัวฮิรางานะตัวหนึ่งหรือว่าตัวคาตาคานะหรือคันจิป้าเซนเซอย่างนี้มีไหมคันจิไม่ใช่แกอันนี้มันเครื่องหมายเครื่องหมายที่แสดงว่าใดๆก็แล้วแต่ประโยคใดๆก็แล้วแต่หรือคำใดๆก็แล้วแต่ใส่ คะคะคะเนี่ยเป็นคำแสดงคำถามใช่ไหมลูกวางหลัง des ใช่ไหม des กะเขียน des กะไปดีกว่า เออเดี๋ยวมันจะงงแล้วก็ปึ๊ เต็งบอกวันนั้นบอกแล้วนะเอออย่าลืมเครื่องหมายนะน้องๆบางคนมองข้ามไปว่าเฮ้ยมันมีขีดขีดตรงเนี้ยเวลาเราจดเวลาเราเขียนสังเกตด้วยเออเวลาเราดูประโยคเอ่อวันนั้นเราเรียนอะไรนะ อืม อิเดสกาใช่ไหมอิ เดสกา แล้วก็ ลิ อ่ะมีกรอบให้ด้วยลิเดสกาตกไหม เออ อันนี้ข้อสี่หมายถึง คะ คะ ตรงนี้นี่แหละเออนะคะเอ่อบทเนี้ยมันจะมี เดสกา เดสกา อิเดสกา ริเดสกา หมายความว่าหรือ อีทั้งสองอันเนี่ยหมายความว่าหรือเออแล้วก็เซนเซบอกว่า หนูอย่าลืมดูเครื่องหมายวรรคตอนด้วยเห็นไหมเออถ้าถ้าถามว่าอิเดสกา ดิเดสกามีกี่ประโยค เออมีกี่ประโยค มีประโยคเดียวนะแต่ในประโยคมันมีประโยคย่อยสองอันก็คือ อิ นะคะแล้วก็ลิ อิหรือว่าลิโอเคไหมกรณีที่เวลาเซนเซเขียนบนกระดานแล้วเซนเซมันไม่ชัดอ่ะเราก็ถามนะคะเซนเซนี่มันอิหรือลิโคเรวะอิเดสกาลิเดสกาได้ไหมอ่านะหรือได้เลยอืม ก็บางค่ะข้อห้า เอ่อข้อห้าเนี่ยมันมาอีกแล้วนามหนึ่งโนะนามสองบทที่แล้วก็เพิ่งเรียนไปไม่ใช่หรอเซนเซบทที่หนึ่งก็นามหนึ่งโนะนามสองไม่ใช่หรอเดี๋ยวเซนเซขออนุญาตเลื่อนมาทางนี้หน่อยนะลูก เขียนสรุปให้ใหม่อีกทีหนึ่งทั้งหมดเลยโนะนามหนึ่งโนะนามสองทั้งหมดนามหนึ่งโนะนามสอง เดี๋ยวเราจะเจอเรื่อยๆนะคะเอ่อบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะนามหนึ่งเป็นเอ่อนามหนึ่งเป็นองค์กร เอ่อองค์กรเนี่ยหมายถึงว่าโรงเรียนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ เอ๊ะเซเขียนถูกปะวะองค์คอควายกาลันกรไม่ต้องมีอะไรกาลันแล้วเนาะเออแล้วก็โนะแล้วก็ตำแหน่ง อ่าหมายความว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนเออซากุระไดงคุโนเซนเซ อ่า เซนเซของมหาวิทยาลัยซากุระเอ่ออะไรอีกกสิกร <laughs> กสิกร อ่ากิงโคโนะกิงโคอินได้ไหมเออเป็นพนักงานธนาคารกสิกรเออเนี่ยแล้วก็วันนั้นตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็นชื่อก็ได้นะลูกเออลืมบอกไปอย่างเช่นอ่า ไอ เอ็ม ซี ไคชะใช่ปะ ไอ เอ็ม ซี ไอ เอ็ม ซี โนมิลาซัง เอออันนี้ก็ก็ได้นะคะ ไอ เอ็ม ซี ก็คือคือชื่อองค์กรของเขาแล้วก็อาอาจจะไม่ได้พูดตำแหน่งก็ได้อาจจะเป็นชื่อก็ได้อันเนี้ยในบทบทที่หนึ่งนะคะส่วนในบทที่สองเขามาให้สอง สองประเด็นประเด็นแรกก็คือขยายค่ะลูกเออส่วนขยายอันไหนวะ เอ๊ะวันนั้นเซเขียนว่าอะไรเกี่ยวข้องป่ะ เกี่ยวข้องกับอะไร แล้วก็คำนาม ก็หมายความว่านามนั้นเกี่ยวข้องกับอะไร อันนี้วงเล็บไว้หน่อย ใช้ขยายคำนาม อ่า ใช้ขยายคำนาม นึกถึงนิตยสารรถยนต์ละกัน อ่า อ่า อืม นึกถึงนิตยสารรถยนต์นะคะ นิตยสารเป็นคำนาม ซัชชิ มันเกี่ยวข้องกับรถยนต์ เพราะฉะนั้นส่วนที่เกี่ยวข้องต้องเป็น เอ่อ คุรุมะโนะซัชชิ คุรุมะโนะซัชชิ เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ของบทที่สองมีอีกอันนึงก็คือเจ้าของ โนะ สิ่งของ ในที่นี้แสดงความเป็นเจ้าของลูก อ่า เดี๋ยวมันจะมีมาอีกนะคะ แล้วก็หนูเก็บ เก็บอันนี้ไว้นะ เว้นที่ข้างล่างหน่อยนึงก็ได้ เออ เว้นที่ข้างล่างไว้จดต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อแสดงความเป็นเจ้าของ โอเคไหม เดี๋ยวมันยังจะมีอีก <laughs> โอเค เอ่อ จึ๊ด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  ลกคู่บางค่ะ ข้อหก โนะแทนคำนาม ข้อหกเซนเซคิดว่าหนังสือมันยิ่งเขียนยิ่งงงอ่ะ เออ เซนเซ ถ้าเป็นเซนเซตัดทิ้งนะ ไม่ต้อง <laughs> ถ้าจำอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกสับสน มันจะรู้สึกงงๆ เพราะว่า เพราะว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าโนะแทนคำนาม หมายความว่าวันนั้นเราทำแบบฝึกหัดกันจำได้ไหมว่า เอ่อ โคเร อ่า อะไรนะ โคโนฮง ใช่ไหม เป็นประธาน โคโนฮงวะ อานาตาโนเดสกะ อ่ะ เซนเซเขียนก็ได้นะคะ ข้อหกนะ เอ่อ โคโนฮง โคโนฮง วะ อานาตะ โนเดสกะ โอเคไหม ข้อหก คือเขาจะพูดถึงอีโนะตัวเนี้ย มันไปแทนคำนามว่าฮอง นึกออกไหม เออ ข้อหก เขาอธิบายแบบนี้นะคะ แต่เซนเซคิดว่าถ้าจำแบบนี้แล้วมันจะยาก เพราะเขามีข้อยกเว้นให้อีกว่า อันเนี้ยฮองมันหายไปใช่ปะ มันมีข้อยกเว้นให้อีกว่า ถ้าเป็นโนะของอันเนี้ยกับอันเนี้ยข้างหลังหายไปไม่ได้ นึกออกไหม นึกออกไหม เออ เดี๋ยว เซนเซก็เขียนไม่หมด เอาใหม่ เอ่อ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ อานาตะ โนะฮง ใช่ปะ ในกรณีโนะแสดงความเป็นเจ้าของ ใช่ไหม เขาบอกว่า เอ่อ อะไรนะ เขาบอกว่าฮองตรงเนี้ยหายไปได้ เพราะว่าโนะมันจะแทนฮองอยู่แล้วใช่ปะ เออ ในกรณีที่ข้างหน้ามันมีการพูดถึงมาแล้ว หรือว่าเป็นที่รู้กัน อานาตาโนะก็แปลว่าของคุณใช่ไหม อ่า มิลาซังโนะ วัตชิโนะ โนะในที่เนี้ยมันแทนสิ่งของไปเลย แต่เขาก็บอกว่าโนะที่ใช้แทนคำนามเนี่ย กรณีที่ อันเนี้ยกับอันเนี้ยใช้ไม่ได้ เข้าใจเซพูดปะไม่งงนะ ไม่งงนะ เซพยายามช้าๆนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้เซบอกว่าซากุระไดงาคุโนเซนเซ เออแต่ถ้าหนูจำจำที่เขาอธิบายมาข้อหกว่าโนะแทนคำนามโนะแทนคำนามใช่ไหม ต่อไปหนูก็จะเป็นซากุระไดงาคุโนะ <laughs> แล้วมันจะรู้เรื่องไหม ใช่ปะเออ ในประเด็นในประเด็นเนี้ยที่เราเรียนผ่านไปแล้วที่เซจุดไว้เนี่ยสองอันเนี่ยมันละอีข้างหลังที่ตามโนะมาแล้วจะบอกว่าโนะแทนคำนามไม่ได้ไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องนึกออกไหมเออซากุระไดงาคุโนะโนะอะไรล่ะ <laughs> มันมันก็มีตั้งหลายอย่างซากุระในในซากุระไดงาคุในมหาวิทยาลัยซากุระใช่ป่ะเออถ้าต้องพูดถ้าจะพูดก็ต้องพูดให้หมดซากุระไดงาคุโนะเซนเซซากุระไดงาคุโนะกักเซซากุระไดงาคุโนะพานโลงอะไรก็ว่าไปนะคะเออจะมาซากุระไดงาคุโนะแล้วบอกโนะแทนคำนามเว้ยเอออย่างนั้นไม่ใช่เกี่ยวข้องก็เหมือนกันนะคะเอ่ออะไรนะคุรุมาโนซัตชิใช่ไหมคุรุมาโนซัตชิ เอ่อนิตยสารรถยนต์ถ้าหนูบอกว่าเฮ้ยโนะแทนคำนามได้ใช่ไหมเซนเซ คุรุมาโนะ <laughs> และข้างหลังก็เว้นไว้เฮ้ยไม่ได้มันละไม่ได้เพราะฉะนั้นโนะที่บอกว่าแทนคำนามมันใช้ได้ กรณีที่เป็นเจ้าของอันเดียวเท่านั้นแต่เซนเซก็อธิบายไปแล้วอ่ะหนูเข้าใจแล้วเนาะว่าก็ ก็เป็นอันรู้กันภาษาไทยก็ใช้เหมือนกันใช่ปะอันนี้ของคุณใช่ไหมใช่ไหมเราก็ไม่ต้องมีหนังสือคืออาจจะมีชูหนังสือขึ้นมาแล้วอันนี้ของคุณใช่ไหมอันนี้เนี่ยโนะแทนคำนามอันนั้นได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเซว่าข้อหกอืมก็ไม่ต้องไปทับไม่ต้องไปจำว่าโนะแทนคำนามได้เด้อเออ <laughs> เพราะว่าหลายๆคนน่ะยิ่งอ่านไวยากรณ์ยิ่งสับสนนะคะไม่ต้องไปจำว่าโนะแทนคำนามได้เอาค่ากาทิ้งไปเลยเออที่เซนเซอธิบายตอนทำแบบฝึกหัดนั่นแหละ ฝึกอันนั้นแหละดีที่สุดแล้วนะคะนาดาบังข้อเจ็ดบอกว่า เอ่อข้อเจ็ดบอกว่า โอ ตัวเนี้ยตัวโอ ตัวโอ ตามด้วยคำนามอ่าตัวโอตามด้วยคำนาม เอ่อเราจะไปเจอในคำศัพท์หลายๆคำที่มันมีโออยู่ข้างหน้าเอออันนี้แสดงความสุภาพ คือพูดแบบคุณหนูพูดแบบผู้ดีว่างั้นแหละคำเนี้ยโอมอ่ามิยาเงะนะคะ มิยาเงะก็คือของฝากเนาะที่ถือไปฝาก เพื่อนบ้านอ่ะเออมิยาเกะแปลว่าของฝากแต่เราจะเจอคนพูดบ่อยๆว่าโอมิยาเงะโอมิยาเงะเออใช่ไหมอันเนี้ยเขาใส่โอเข้าไปเพื่อให้แสดงเอ่อความเขาเรียกอะไรอ่ะพูดจาดูดีอ่ะเออแต่ไม่ใช่ทุกตัวนะลูกไม่ใช่ทุกตัวจะใส่ จะใส่โอ <laughs> ได้หมดทุกตัวนะเฉพาะบางตัวเดี๋ยวหนูเรียนไปเรื่อยๆก็จำละกันนะ ไม่ต้องท่องเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจออย่างบทเนี้ยเราเจอคำว่าโอมิยาเงะใช่ไหมเอออ่าอันเนี้ยเราเจอบ่อยๆซาเกะ เออซาเกะนะคะ ก็คืออะไรลูก อ่าเหล้านะคะ <laughs> คำศัพท์อันเนี้ยไม่ต้องท่องเลย คนไทยเราใช้กันบ่อยๆ เราพูดว่าสาเกสาเกใช่ไหมเออซาเกะก็คือเหล้า เอ่อ ถ้าเราจะพูดให้แบบ อุ๊ย ดูดี ดูเป็นคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย โอซาเกะใช่ไหมเออ แต่จริงๆ อาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องคุณหนูก็ได้นะ คือไงมันสุภาพอะเออ นะ อืม โอซาเกะ ถ้าเป็นแบบยากุซ่าอะไรเงี้ย เขาคงไม่มาโอกกันนะ ซาเกะซาเกะอ่า นะ อีกอันนึงแถมให้นะคะ ซูชิ อ่าอันนี้น้องๆชอบทานนะคะ ซูชิไง ซูชิ เออ บ้านเราก็ซูชิ ซูชิใช่ไหม พอไปญี่ปุ่น เฮ้ยเขาเขาพูดว่าโอซูชิ หนูไม่ต้องงงนะจ๊ะ โอนี่นี่แหละ โอใส่ไปข้างหน้าเพื่อให้แบบ เฮ้ย ซูชิมัน เขาเรียกว่าอะไรอะหน้าตาคนพูดอะจะดูดีดูสุภาพขึ้นมาหน่อย โอซูชิ อีกอันนึง อีกอันนึง อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ คันเนะ อ่า เออ คันเนะแปลว่าตังค่ะ เงิน เอ่อ โอคาเนะก็หมายความว่าเงิน ความหมายอ่ะมันเหมือนกัน แต่ว่าความสุภาพมันจะต่างกันนะคะ ถามว่าใช้ไม่ใส่โอได้ไหม ได้ อืม แต่ว่าทางที่ดีก็ใส่โอไปดีกว่านะคะ ดูดีดูน่ารักดีนะคะ โอมิยาเกะ โอซาเกะ โอซูชิ โอคาเนะ เห็นไหม เอ่อ ข้อแปดพูดไปแล้ว จบนะ ข้อแปดพูดไปแล้ว โซเดสกะ อ๋อเหรอ งั้นเองเหรอ ไม่ต้องตอบ <laughs> ว่าเออใช่อย่างนั้นแหละนะคะ โซเดสกะ โอเค เรียบร้อย พร้อมที่จะขึ้นบทที่สามยัง
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดีใจที่ดูคลิปออยเซนเซจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ออยเซนเซด้วยนะคะ เซนเซยังมีเนื้อหาต่อจากนี้ในคลิปต่อไปอีกนะคะ กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะ แล้วพบกันค่ะ